คนท้องเดี๋ยววันนี้แม่ไปทำบุญเอาบุญมาฝากนะแม่มาดึกนะลูกวันนี้แม่มาหาหนูกลางวันก่อนรอบหนึ่งนะ นะตีสองตัวเล็กแม่มาเก็บห้องให้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่มาดึกนะลูกนี่สามโมงกว่าแล้วเพื่อนๆอ่า มา กินรองท้องก่อนลูกแล้วเดี๋ยวตอนดึกกินอีกรอบหนึ่ง มีไข่ต้มด้วยลูก ของโปรดหนูนะกินก็ลูก เดี๋ยวตอนดึกหม่าม้าเอาข้าวอร่อยมาให้กินนะหม่าม้าไปทำบุญที่วัดยานนะกลับมาดึกนะลูก อ่ะอ่ะมีสองคะ อุ้ย เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่กลับมาดึกนะลูก ตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้องคะ อ่ะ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 ตัวเล็กอ่ะอ่ะคนท้องแม่ให้ลูกอ่ะให้สองอันอ่ะ อ่ะให้ลูกสองอันอืม อ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะ นอนกินซะลูกอ่ะเดี๋ยวตอนดึกแม่มาลูก เดี๋ยวแม่ไปทำบุญที่วัดยานก่อนลูกนะหมาจรแถวข้างถนนวัดยานรอแม่อยู่แม่ต้องไปให้อาหารให้น้ำอาทิตย์หนึ่งแม่เจอเขาครั้งเดียวลูกเดี๋ยวตอนดึกแม่มานะคะคนท้อง พระคุ้มครองลูกแล้วเดี๋ยวแม่บุญมาฝากโอเค แม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะเก็บห้องสะอาดแล้วลูก
อาจุยอ่าแม่ให้หลังก่อน <laughs> หลังแย่งน้อง อาจุยดามอาจุยลูกอาจุยแม่ให้ลูกอาจุย โอ้พระคุ้มครองลูกแม่ทำบุญที่วัดยานมาบุญมาฝากวันนี้วันพระเนี่ยอ่าอ่าแม่ให้แม่ให้แม่ให้พ่อจะน้ำตาลอาจุยอาจุย อาจุย อ่ะ น่ารักที่สุดคนเนี้ยอาจุยพ่อเจ้าน้ำตาลอาจุยอาจุยอาจุยลูกก็ชอบกินขนมอาจุยสองอันแล้วนะอันที่อันที่สามแล้วนะอาจุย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 ลูกหมาเนี่ย ดูดูดูอ้อนแม่ดูอ้อนแม่สวัสดีครับสวัสดีครับอาจุยอาจุยอาจุย ลูกหมาเนี่ยลูกหมาลูกหมานี่ลูกหมาใส่ข้าวใส่ไก่ให้ด้วยนะอาจุยอาจุยพ่อจะน้ำตาลอาจุยอาจุยลูกหมานี่น่ารักที่สุดเลย
พร้อมยังลูกฮะพร้อมกินข้าวยังคะมามากินข้าวกินน้ำแข็งแล้วใช่ไหมลูกมามากินข้าวลูกหนูกินน้ำแข็งกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาวางให้ลูกอ่ะ อ่ะน้ำตาลลูกเออกินข้าวลูกอ่ะ สามสีกินข้าวลูก อ่ะ อ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ อ่ะ ดาวกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะแม่แดงกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะนวลอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะกินข้าวนะ กินข้าวลูกกินข้าวลูกจ้ะจ้ะกินข้าวลูกกินซะ กินซะลูกกินซะ เออกินซะลูก อ่ะนวลนี่ไงของนวลนี่ไงคะนวลมองไม่เห็นนะลูก อ่ะ อ่ะนวลอ่ะ นวลอ่ะอ่ะนวลกินข้าวลูกอ่ะ อ่ะนวลกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวกินข้าว แล้วดาวนี่ไงคะดาวของดาวลูก อ่ะของดาว กินลูกกิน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 ซะลูก กินซะกินซะ น้องกินข้าว ตัวน้อยอ่ะ อ่ะแม่ให้ อ่ะ กินข้าว แม่ให้ตัวน้อยกิน ตัวน้อยกินลูกกินสิ กี้กินข้าวลูก อ่ะกี้หิวข้าวแม่ลูกอ่ะกี้กินข้าวลูก กินข้าวลูกแม่กินกับลูกนะเออตัวน้อยกินไปลูก แดงน้อยมากินข้าวลูก อ่ะคนสวยกินข้าว กินข้าวลูก กินข้าวแบ่งกันนะ กินลูกกินกินกับแม่ไป แม่ไปแล้วนะไปแล้วนะกินนะ ไปแล้วนะพักคุ้มครองนะลูกดึกแล้ว เที่ยงคืนกว่าเพื่อนๆแม่ไปแล้วนะพักคุ้มครองนะลูก เขย่าขนมอืม อ่ะดาวอ่ะ อ่ะแม่แดงอ่ะแม่ให้ อ่ะอ่ะตาลแม่ให้ลูกอ่ะ เอาแม่แดงเอาไหมคะ เอาแม่แดงไม่ให้ลูกอ่ะ เอาแม่แดงอ่ะ เอาป่ะอ่ะพี่วัวแม่ให้ค่ะ พี่วัวไม่ให้อ่ะเออเออ เออเออ อ่ะเอาให้แม่แดงเหรอลูก อ่ะแม่แดงไม่ให้ค่ะ อ่ะไม่ให้ อ่ะไม่ให้อ่ะ อ่ะอ่ะแม่วางนะ อ่ะแม่แดงอ่ะแม่วางอ่ะ กินซะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะดาว ตาลครับ ตาลครับอ่ะจื้ออ่ะจื้อเอาไหมคะเอาแม่ให้ลูกอ่ะ แม่ให้ดาวครับ ตาลเอาเปล่า แม่ให้ตาล <laughs> ตัวเล็กเอาเปล่าอ่ะไม่เอาตัวน้อยแม่ให้ลูกอ่ะ แม่ให้ลูกเอาเลยตัวน้อยชอบกินขนมเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกอ่ะเอออย่าปีนอย่าปีนเดี๋ยวพี่น้ำตาลเขาโกรธอีกอย่าปีนลูก รอแม่แป๊บหนึ่ง อ่ะเกียร์แม่ให้เออ เออ พาคุ้มครองนะลูก นะนี่น้ำสะอาดอยู่นี่นะคะไปแล้วนะ แม่เติมน้ำในบ้านให้แล้วนะหกแกลลอนนะแกลลอนละหกลิตรนะไปแล้วลูก จะตีหนึ่งแล้วลูกเอ้ย แม่รักหนูนะลูกน้ำตาลพาคุ้มครองลูกไปแล้วครับ พร้อมยังอ่ะแม่มีข้าวให้ลูกกินอ่ะกินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้ กินข้าวนะ เออเออ กินข้าวกินข้าวแม่เปิดพัดลมให้แล้วลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่เก็บห้องให้นะวันนี้แม่มาเก็บให้รอบนึงแล้วนะลูก เอออาหารเม็ดก็ยังอยู่นะแต่ว่าพองไปหน่อยโอเคท้องรู้ว่าแม่ถือนมอัดเม็ด นั่งรอเลยกินแล้วป่ะนมอัดเม็ดโอ้ย โอ้ยโดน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่เก็บอุนจิให้แล้วเรียบร้อยปูที่นอนให้แล้วนะนี่อาหารแม่เติมให้เต็มเต็มแล้วเนี่ยน้ำเต็มเต็มสะอาดเนี่ย เรียบร้อยละชามเมื่อกี้แม่เก็บแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นรถ กินนะเปล่านมอัดเม็ดเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่ามีคนโดน นี่ให้คนท้อง อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ให้ปีสอง อันนี้คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ บี สอง บี สอง อันนี้คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ บี สอง อันนี้คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ บี สอง อันนี้คนท้อง อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ บี สอง ครบหมดแล้วค่ะโบแบหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวกินขนมแท่งลูกแป๊บนึง นี่ก็ขนมแท่งนะ พร้อมยัง นี่ของคนท้องค่ะ อันนี้ของตัวเล็กค่ะ อันนี้ของ บี สอง ค่ะ ป่าไปนอนกิน แม่ปูที่นอนให้แล้วค่ะ นอนกินเลยอาหารเต็มๆนะ เนี่ยแม่ปูที่นอนให้แล้วนะคะ เออนอนกินละ มีความสุข เมื่อกี้แม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลมาลูก ตีหนึ่งจะครึ่งแล้วเพื่อนๆ วันนี้วันพระแม่ทำบุญเอาบุญมาฝากนะ วันนี้แม่ไปวัดยานมานะ ไปให้ข้าวน้องหมาจรแล้วเติมน้ำให้เต็มๆหมาทั้งถนนเลยลูกนะ เออ เอาบุญมาฝาก บี สอง ตัวเล็กคนท้องนะคะ เอาอีกก็เปล่า บี สอง เอาอีกป่ะคะ บี สอง เอามาให้ลูก เออ อืม อร่อยไหมคะคนท้อง อร่อยไหมคะ อ้อนเราอ่ะ อ้อนแม่ลูกอ่ะ อืม อ้อนแม่ ตัวเล็กหมดยังคะ อ่ะ ตัวเล็กหมดมาให้ค่ะ โอเคค่ะ อืม กินนะลูก กินซะ ไป ไปนอนกินลูกอ่ะ อืม อืม แม่ให้บีสองลูก อืม แม่ให้ตัวเล็กลูก อืม หมอมาให้คนท้อง ให้คนท้องสองอัน ให้ตัวเล็กอันหนึ่ง อ่ะ ให้บีสอง อ่ะ บีสอง อ่ะไป สองกินตรงนู้น แม่ให้บีสองอีก แม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ต้องรับคุณยายไปโรงพยาบาล แต่เช้าเลย ไปแล้วลูก พระคุ้มครองลูก อืม นอนกินนะลูก ไปลงแล้ว ไปแล้วนะ พระคุ้มครอง กู๊ดไนท์ have a good dream ลูก บีสอง ตัวเล็กคนท้องลูก อาหารเต็มๆแล้วนะ น้ำเต็มๆแล้วลูก อืม อืม ไปแล้วนะคะ นี่ขนมให้ลูกนี่ค่ะ ไปแล้วลูก โอ้ยอยากเล่นกับแม่โถจุยจุยรักคนท้องลูกนะ แม่บุญมาฝากลูก เออเออเออจ้ะจ้ะ เออ เออหวัดดีแม่ลูกอะจุยจุยบีสองหวัดดีมาม่าลูก เออเออ อืมอืม อืมอืมอืม ฟ้าคุ้มครองลูก นอนซะลูก นอนซะ นอนซะลูก ขนมหมดภายในพริบตาเลย <laughs>